ผมเคยเป็นพรีเซนเตอร์นะบอกไว้ก่อนนะแล้วผม
อันนี้คืออะไร
ใช้อยู่ประจำนะตัวเนี้ย
โซเอเหรอ
cushion โซเอ
cushion
จำได้เธอเคย
เธอเป็น cushion ที่แบบว่า เป็น cushion ที่แบบว่าดีมาก
เออ
วันนี้เจ้าของแบรนด์มาไหมฮะ
เจ้าของแบรนด์สวยมากนะ
สวยมาก
อ๋อนี่ไงสวัสดีค่ะ
import มาเลย เดินมาจากขอนแก่นเลย
คุณรู้จักนี่
เดินเลยเหรอ
รู้จัก
เออ
เพราะว่าเคยทักไปถามบิ๊กว่า
ว้าว
เอ๊ะ อะไรยังไงกันนะ
เธอรู้จัก
ใช่ไหม
เธอรู้จักในฐานะอะไร
คู่จิ้นบิ๊กไง
เอ้ย
อ้าวทำไมก็พูดตามตรง
ฉันออกจากไลน์นี้ก่อนนะ
อ่ะ
รู้จักในฐานะคู่จิ้นบิ๊กไง
เออ
เขาเคยใส่สร้อยหนูไปกินข้าวบนร้านอาหารที่เป็นกระจกกระจก
ใครใส่สร้อยเธอ
นาง
ไปกินข้าว
แล้วเธอไปกินข้าวกับคนอื่น
แล้วก็ไปกินกับเจ้าของแบรนด์นี้
วาย
นี้ทำตัว
แล้วก็ถ่ายคลิปว่าแบบ
แล้วเขามาจริงเหรอตอนเนี้ย
ใส่สร้อยอันนี้
ทำไมเธอจำได้
ใคร ใครใครใครเบ้นกับว่าใคร
เพราะว่าพอหนูเห็นปุ๊บหนูโทรไปถามบิ๊กว่า เอ๊ะจีบกันเหรอ
บิ๊กเธอ
แล้วคนทำไมคนขึ้นเรื่อยๆอ่ะเพราะอะไรอ่ะ ทำไมคนขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
หนูเผือกเล
เกิดอะไรขึ้น
ย หนูโทรเลย
ตอนนี้24,000 คน
คือเป็นช่วงอันนี้ไง เป็นช่วงแบบพูดคุยกันได้มัน
เราไม่ได้สนใจเรื่องสร้อย เราสนใจเรื่องว่า
เธออย่าเปลี่ยน
เป็นแฟนกันเหรอ
เออ
อันนี้คือย้อนนานยังอันนี้นานยังนานยัง
ปีที่แล้ว
โอเค
ข้อมูลเป๊ะ
เอ
เออข้อมูล
เป๊ะครับ
ว่ะ
เป๊ะ ปีที่แล้ว ประมาณกลางปีที่แล้ว
เขาโทรมาถาม อืม
โทรเลยเป็นแฟนกันเหรอ
ฉันก็โทรเพราะเธอใส่สร้อยฉันอย่างเงี้ย
ไม่ได้เรื่องสร้อยเหรอแม่อยากรู้
มันไม่ร้อนเธอพัดทำไม
อยากรู้
อย่าเลิกอ่ะเฮ้ยทำไมบิ๊ก
โอเค
อยากรู้
วันนี้เราเดี๋ยวเชิญเจ้าของแบรนด์มาเลยว่า ตัวจริงหรือติงนางยังไง
สวยมาก
แล้วตัวจริงสวยมาก
ตัวเล็กน่ารัก
ผมเบอร์หน่อยครับ สวัสดีครับนั่งบนเลยครับนั่งเลย
นั่งไหน
บนได้
นั่งนี้ได้ไหมคะ มา
โอเคครับ
ค่ะ
ยังไงบิ๊กเอาไม่ใช่
เดี๋ยวไลฟ์อะไร
พี่เลื่อนโซฟานิดนึงได้ไหมมันจะได้กลาง
เลื่อน
ขยับไหมขยับกลางนิดนึง
ๆเออเลื่อนโซฟานิดนึงให้มันกลาง
ขยับโซ่ให้หน่อยครับ โซฟา
ให้มันกลางๆนิดนึง
วันนี้คือบอกเลยว่า ไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นแบบมันอยู่ตรงหน้านานแล้วเพราะปกติคือใช้ตลอด
เอออุ้ยระวัง
แต่งหน้า
เจ็บไหมเออโอเค
แต่งหน้าแม่เซมมี่แต่งให้ตลอดอันนี้ เวลาไปงานไปการคือบอกเลยว่าทั้งปีใช้แต่อันนี้
เออ
แล้วดีมาก เดี๋ยววันนี้ให้พี่ลูกแก้วแนะนำตัวก่อนนะครับกับแฟน
ค่ะ
ๆอันนี้ไหมให้หน่อยครับ
เอาตรงนี้ก็ได้นะ
ไม่ติดเสื้อดีกว่าจะได้
อ๋อ
ไม่ทำไมเธอเป็นใครก่อนนะเรา
พี่บวยผมเอาเปิดแอร์ให้หน่อย
บิ๊กมันไม่ได้ร้อน
ตัวแนะนำตัว
บิ๊กร้อนเลยขนาดนั้นอ่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
บาย
มา
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกแก้วนะคะ เจ้าของแบรนด์ cushion โซเอนะคะ เดินทางมาจากขอนแก่นเลยวัน
จริงดิ
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ บินมาเมื่อเช้า
เพื่อมาที่นี่เลย
เพื่อมาที่นี่เลยมาจัดโปรโมชั่น
ตัวจริงสวยมากเลย
ให้ ขอบคุณค่ะน้องเมย์ก็สวยเหมือนกัน
สวยมากอ่ะค่ะตอบหนู
ค่ะ
เห็นแต่ในคลิปไง
อย่า dead air ดิผู้ใหญ่
ไม่ผมก็ให้เขาคุยกันก่อนว่าจะได้ผมจะได้ฟังว่า
เบสสัมภาษณ์เบส
ค่ะ
เบสสัมภาษณ์ผมคุยกันบ่อยแล้ว
คักมาก
ทำงานด้วยกันตลอดอยู่แล้ว
หล่อมากจังหวะนี้จะหล่อ
โอ้
ดูหล่อมาก
ดูหล่อดูเท่มาก
คือคักแบบ
ไปแล้วครับมา
อ่ะโอเคนะคะทุกคนค่ะวันนี้
ค่ะเรื่องราว
ราคาตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ตอนนี้
329
329
ขอดูหน่อย
329 เดี๋ยวแก้วจะจัด เท่าไหร่นะจ๊ะ
329
ตอนนี้
อ่า
329 เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวแก้วจะทำโปรโมชั่นแบบไม่เคยท
329 อืม อืม
อ่า
ำแบบไม่เคยทำราคานี้เลย
จริงๆเราก็ขายราคานี้ไม่ใช่เหรอครับ
นะคะ เราขายราคานี้แต่ว่า
เขาจะทำโปรโมชั่นให้ใหม่ไง
อ๋อโอเค
เรามาทั้งทีเราจะต้องมีโปรโมชั่นที่โคตรจึ้งนะคะเดี๋ยววันนี้
โอเค ให้ผมตบไหม
เออตบ
ให้น้องเบสแต่งหน้าให้พี่ด้วย
ให้ผมตบ ให้เบสตบดีกว่าให้เบสตบ
ได้
ได้
พี่บิ๊กดีกว่า
อ่ะโอเคถ้าเกิดราคามาเดี๋ยวบอกนะคะน้องๆ
มันตบได้เลยไหมล่ะมันสีเดียวกัน
นี่ไง
หมายความว่า329
ไหมล่ะ
359ค่ะแต่มีคูปองเดี๋ยวแก้วจะลดให้อีกรอราคาสัก
อันนี้เบอร์ 00
อ่
ครู่นะคะ
โอเค
เดี๋ยวรอราคาสักครู่นะคะส่วนถ้าเกิดท่านไหนที่กดราคา359ไปก่อนหน้านี้นะคะเดี๋ยวไม่เป็นไรนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแก้วจะมาจัดโปรให้สามารถตุนได้เลยนะคะตัวนี้แก้วขายมาประมาณแบบ300,000
า
ตลับแล้วนะคะก็
อื ม
ใช่นะคะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เป็นครั้งแรก
เออ
เธอลองตบ
ในการจัดราคานี้อ่ะราคามาแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ลองมือดูมันจะ
จึ้งเลยเหรอ
จึ้งใช่ไหม
จึ้งเลยเหรอ
305 บาทไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ปกติเราขาย
ปกติเราขาย 359เดี๋ยวรอ
อ่า
โอ้ยมันเหมือนเป็นแป้งอยู่ในตัว
ราคาสักครู่
ใช
ด้วยแปล
ใ
่
ว่าเราไม่ต้องทาแป้งก็ได้
ช่
ใช่เป็น cushion
คือตัวเนี้ยคือเป็นแบบ feel แบบถ้าเป็นโทนแบบ
ไม่ใช่แต่มันมีกลิ่นไอของความมีแป้งด้วย
เอ อ
นะคะตัวนี้มีทั้งหมดนะคะ5เฉด5เบอร์เบอร์00ผิวขาวมากนะคะโตอินพอสอจีนนะคะ
นี่ไงหนูใช้ 00
คือฉ่ำมากใช่ค่ะแล้วก็เบอร์01ผิวขาวชมพูเบอร์02ผิวขาวเหลืองเบอร์03ผิว2สีและเบอร์04ผิวเข้มนะคะ
อ่า
ส่วนวันนี้ก็ใช้2เบอร์ก็ใช้เบอร์1ทั่วหน้าแล้วก็ใช้เบอร์
อืม
ตะกร้าขึ้นยัง
00 ตาม
คือแล้วครับ
ตะกร้าขึ้นแล้วแต่ว่าราคามาหรือยังคะ
ราคาคุณเหมือนราคา
อันนี้ไหมอันนี้ไหม 200
เซ็ต
มาแล้ว 209ใช่ไหม
มา
อุ้ย
ฮะทำไมมันถูก
209 บาท
ฮะ
ทำไมถูกจังเลย
200
ได้209 บาท
ทำไมถูกจังเลย
เออ
แล้วได้ใหญ่มากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยว
จาก359 บาท
จากใจพรีเซนเตอร์นะครับเคยเห็นถูกสุด290
อ่า
เออแต่ตอนนี้ 209บาท
อันนี้มีคูปองใช่ไหมคะอันนี้น่าจะมีคูปองทุกคนน่าจะมี
209 บาท
ใช่ใช่น่าจะมีคูปองรวม
คูปองนะคะเพราะปกติแก้วจัดให้น้องจัด269แต่ตอนนี้209รีบกดและชำระเงินได้เลยนะคะเพราะว่า
เออ
สอง
ใช่ราคานี้ให้จำนวนจำกัดนะคะ
ลดจากคุณลูกแก้วด้วยแล้วก็มีคูปอง
มี
ใช่
ลดไปอีก
คูปองด้วย
ครับ
ด้วย
ใช่ปกติแก้วให้2269ใช่ปะแต่ว่าอันนี้ 209 จริงเหรอ
อันนี้คือ มีไอตัวเปลี่ยนให้ด้วยเหรอคะพี่ลูกแก้ว
มันมี refill ด้วย
ใช่ค่ะ
มี refill
เหรอคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะตัวนี้นะคะแต่ว่าในตะกร้าเรามี
แม่ช่วยให้หน่อยครับ
เป็นตลับ
มีตัวปิ
ขอบคุณ
ใช่ไหม
วด้วย
ครับแม่
โอเคค่ะ
เป็นตลับนะคะ
แม่น่า
ทำงาน
ใช้
รักจัง
ทุกอย่างนะคะ
เป็นหนึ่งตลับ
อ๋อเป็นตลับ
จะบอกว่าตลับนี้แหละคุ้มแล้วนะคะกดตลับไปเลยกดหนึ่งตลับเลยนะคะ
ก็อยาก
เลือกเบอร์ได้ด้วยนะคะในตะกร้า
ใช่เลือกเบอร์ใด
เลือกเบอร์
เลือกเบอร์ได้
ตบ
ด้วย
เลย
แล้วหน้ามันเงา
เลย
อุ้ย
หน้ามันเงาแล้วมันอยู่ทั้งวันน่ะ
ถ้าเกิด
เป็น
อืม
ดูหน้าเจ้าของแบรนด์ด้วยเงาเวอร์
cushion เงามากอาที่ซูมหน้าจะขอ
จริงผิวดีมากสวย
เออ
ซูมหน้าหน่อยครับ
มาก
แตะให้หน่อยค่ะ
คือออร่านะ
จริงเหรอให้หนูแตะเหรอแต่หนูแตะหน้าหนูไปแล้วไม่เอาอันใหม่
ใช่แตะได้แตะได้เอาเบอร์ 00 ก็ได้จะให้อยากให้ดูมากเลยว่าแบบผิวมันแบบ
อันนี้เอาอันใหม่เดี๋ยว อันนี้เบอร์อะไรพี่
ผ่องมาก
02 เอา01หรือ00
00ก็ได้ค่ะ00อยู่ไหนคะน้องเบน
หนูอ่ะนี่ไงเนี่ยเดี๋ยวหนูเปลี่ยนพับนี่ไงอ่ะ
01
อ่าพับใหม่
โอเค่
นี
ให้หนูแตะให้
แล้วคือแบบเนื้อมันละเอียดมาก
ใช้แตะได้เลยตรงฝั่งนี้
ให้บิ๊กแตะให้ดีกว่า
คุณแต่ดีแล้วครับ
เออฉัน
ให้
สาวคง
ชอบฉันชอบนะการแสดงของเธอ
อ่ะ
คุณเฟื่อนชอบทุกเรื่อง
<laughs> อะไรอย่างนี้
อ่ะตรงไหนคะ
ตรงนี้แหละค่ะฝั่งนี้จะให้เห็นแบบความแตกต่างเลย
แต่ อันนี้คือมันติด shimmer อยู่แล้วก็ทับไปเลยนะ
เข้าไปเลยค่ะ
เธอแตะเขาเบาๆนะ
อันนี้ก็คือมาจากผิวแบบของ cushion เหมือนกัน
เดี๋ยวเป็น
เบสแตะเบาๆลูก
เออ
นะที่ซุ่มซุ่มซุ่ม
เออ
เยอะไปหรือเปล่า
อันนี้คือเบอร์
ซุ่มมากๆซุ่มอีกเออมันจะได้เห็นความเงาเพราะหน้าเงามาก
อันนี้คือเบอร์ 00 นี
00 นะ
่มันจะมี
อุ้ยเงา
คะ
ความใช
มาก
อ๋อมันเงา
เงาจริง
่
อันนี้เหรอคะ
ใช
ใช่
่
ไม่ใช่ shimmer เลย
อันเนี้ย
ฮะ
โอ้
ฮอต999 6.4 ล้านแล้ว
โอ๊ย ทำไมไหม
ได้ไหม
หมายถึงว่าหนึ่งคนสามารถใช้ได้มากกว่าหนึ่งเบอร์ได้
นี่ ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
อุ้ยแต่เงาจริง
นี่เลิศใช่
เฮ้ย
อ่ะ
ค่ะมันจะ
มันหน้า
มันเงา
มีความเล่น
เงา
อ๋อหนูนึกว่าแบบแต่งหน้าอ๋อจริงๆมันคือ
แสงสวย
cushion อันเดียวครบจบ
ใช่ครับ
ถูกคือแก้
เลย
เออ
วจะใช้แบบเบอร์01ทั่วหน้าแล้วก็ใช้เบอร์00ตามนะคะ เพราะว่า00เนี่ยมันจะมีความผ่องและเล่นแสงสวยแบบนี้เลย
สว่างอ๋อเป็นไฮไลท์ในตัวเลย
ใช่ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
เอาอย่างนี้ผมขออ่านเม้นต์คนที่เคยใช้เราได้ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใคร
เพราะว่าผมเชื่อว่า FC ผมส่วนมากที่เคยแบบใช้อ่ะ
อืม
ต้องรู้จักแน่นอนเอาอย่างก่อนใครเคยใช้มั่งเม้นต์มา ใครเคยใช้เม้นต์มาเลย
แต่ฉันชอบนะฉันชอบนะดูแบบ
จริง
ดูเงาแล้วก็วาวเลยอ่ะแบบ
จริง
แล้วนางอ่ะ
ทุกทีเราจะต้องฉีดแบบ
มันง่ายใช้ง่าย
ปกติมันจะแบบว่าต้องลงรองพื้นต้องลงแป้งใช่ไหมแต่อันนี้คือนางจะง่ายมากและสะดวกมากคือตบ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 ออกจากบ้านเลย
เออ อืม
แล้วอยู่ อะไรนะพี่
ใช่
219 ถูกมาก
219 ก็มีหรอ
219 219
ถูกม
219ใช
บาท
ากไม่เคยขาย
่
ราคาดีมาก
ราคานี้ขาดทุนปะเนี่ย
ผมก็ไม่เคยเห็นราคานี้
และใหญ่มากนะ
เมื่อก่อนเราจะขาย299ถูกสุด
ใช่299ถูกสุด
299 309แต่วันนี้คือแก้วงงว่าน่าจะมีคูปองมา
ดูดิ
แล้วใครได้ไปอย่าลืมนะครับอย่าลืมลอกอันนี้ออกนะครับเพ
รอบ 4 ทุ่ม นะ
เออ
เอ๊ะกระจก
ราะว่าลูกค้าโทรมาด่าผม
ทุกคนเขาลอกหมดมีคนไม่ลอกด้วยเหรอ
มีลูกค้าว่ากระจกอะไรมันมัวมากขนาดนี้โอ้เจอทุกวันโทรมาด่าก็มี
มี
ใช่ cushion ใช้ดีมากแต่ว่า
ทีหลังทำอ่ะผมคนแรก
อ๋อบิ๊กคนแรกเลย
ทำไมกระจกเมา กระจกมัว
ผมคนแรกครับก็คือเอ้าเป็นหยังคือไปเฮ็ดกระจกดีๆก็นี่อ๋อลืมลอกออกสมัยก่อนยิ่งแบบว่าเป็นเต็มๆเนาะ
เออ
ใช่ค่ะทุกคนค่ะ
เออใช่
อุ้ยขอบคุณมากทุกคน
ใช้ดีมาก
มีคนคอมเมนต์เยอะมาก
รีบกดนะรีบกดนะโปรนี้ให้แค่ในไลฟ์นี้เท่านั้น
บางคนได้ 209 บาท
ใช
200 คือมัน
่
ฟาดหนัก
ถูกมากทุกคนคือแก้วไม่เคยจัดราคานี้จริงๆถ้าเกิดใครแบบว่าเป็นสาวก
209 บาท ถูกมาก ส่งฟรีมีเก็บปลายทางใช่ไหมคะโอ
ใช่ค่ะส่งฟรีด้วยราคานี้น่าจะมีคูปองเข้าโชคดีมากเลยนะคะ
้
ผมอยากตบหลังมือให้ดูได้ป่ะมา
สามารถตุนได้เพราะตัวนี้ช่วงสงกรานต์นะคะแมส
ตบโลด
04
แบบขายแบบ
เอาทุกเบอร์
อันนี้ไหมล่ะมือ
ช่วงสงกรานต์แบบเป็นแสนๆชิ้นเลยทุกคน
ทำเป็นนี้ไหมทำเป็นเบอร์ไหม
สามารถตุนได้เพราะตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากแล้วผิวแบบว่ายิ่งโดนน้ำ
เอาอะไร
เอาเบอร์หนึ่งเอา
ยิ่งผ่อง
สองสาม
เบอร์ต่ำก่อนมา00ป่าเป็นเบอร์ให้หน่อย
ใช่สามารถสบอดได้เลยค่ะ
ตอนนี้ 6.5 ล้านแล้วบิ๊ก โห
ว้าว6.5 ล้านแล้ว
เย้ กี่นาทีกี่นาทีจ๊ะ
คือให้เป็นเฉดไปเหรอ
อีกกี่นาที
ทำเป็นเฉด
อีกกี่
00
เป็นเฉดเออ
นาที
อันนี้คือเบอร์อะไรครับ
อีกกี่นาทีเลยกี่นาที
อันนี้ 00
00เหลือ 3 นาทีค่ะ
อ่ะโอเค อีก 3 นาที
อ่ะเอา 01 มา01มา01มา
01 01
01
อันนี้ศูนย์อะไรคะ
01
00
00
เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันต่างกันอ่ะ
นี่ 01
ใช่ถ้าเกิดไม่ชำระเงินถ้าเกิดลงปุ๊บจะไม่ใช่ราคานี้นะคะ
01 พี่เฟิร์นขอพับอันไหนอันใหม่
ชำระเงินตอนนี้เลยนะคะ สับโปรนี้คืออยู่ในช่วงนี้
ใช้นิ้วก็ได้จ้ะเล็บ
อ๋ออย่างนี้เหรอ
เท่านั้น
จิ้มแล้วก็
นะคะ
อุ๊ย
เลยใช่
ตลับสวยเกินราคามาก
แรงๆเลยแรงๆเลย
ต้องบอกก่อนเลยว่าตลับสวยเกินราคา
โอเค ใช่
และเขาไม่เคยลดราคา
ค่ะ
อ่
นี้ อันนี้คือ
อันนี้คือ
า
เขามาลดโดยเฉพาะแล้วก็ไม่
เข้มขึ้นเรื่อย
02 มา
ค่อยเห็นลูกแก้วไปไลฟ์ที่ไหน
ๆใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ด้วย
02มา
แกไม่ได้ไป
ใช่ไม่เคยไป
เอา 02
ไลฟ์ที่ไหนเลย
ไลฟ์ที่ไหนด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ ครั้งแรกที่มาไลฟ์แล้วก็ลดราคาขนาดนี้
อันนี้ 03
ใช่
นี่02 เนี่ย
รีบชำระเงินนะทุกคนเดี๋ยวโปรหมดเดี๋ยวโปรหมดนะคะ
อุ้ย
โอ
เขา
้
บอกว่าสองตลับได้แค่ตลับละ203 บาท
ถูกมากเฮ้ย
ถ้ากดสองตลับอะได้
พี่น้องเอาซื้อๆเด้อ
เหมือนได้หนึ่งแถมหนึ่งเลยค่ะเหมือนได้หนึ่งแถมหนึ่งเลย
203 บาท
บางคนงงว่ามันคืออะไรมันเป็น
พี่เฟิร์น
cushion ที่แบบว่าปกปิดริ้วรอยได้ดีมากแล้ว
ใช่ค่ะ
มันข้าม step การแบบว่าแต่งหน้าแบบยุ่งยากคือตบเดียวคือจบเอาอยู่เลย
001
บำรุงผิวด้วยอันเนี้ย
ใช่แล้วก็ค่ะ
คือ cushion นี่จะลดขั้นตอนการรองพื้นแล้วก็แป้ง ก็คือใช้ตัวนี้ตัว
ใช่ค่ะ
เอาเสื้อขึ้นอีกดิ
เดียวจบเลยนะคะ
ถูกค่ะตัวนี้มีกันแดดด้วยนะคะ SPF 42 PA บวกบวกนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะถ้าเกิดใครผิวแพ้ง่ายนะคะเป็นสิวอะไรพวกนี้สามารถใช้น้องได้เลยเพราะน้องเป็น
ไปคือหอนพี่น้อง
cushion vegan 1ตลับนะคะสามารถใช้ได้เดือนครึ่งเลยนะคะเนี่ยปริมาณ
เลย
66
เยอะมาก
04อ่ะ 04มีปะ
นะ 66 นะโอ้โห
ใช่ทุกคน
6.6 ล้านแล้ว
นะคะรีบเลย
เหลืออีกตั้ง2 นาทีแต่6.6 ล้านแล้ว
ใช่
เออ
รีบกดนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้
ไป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 ต่อ
รีบส่งให้ เอาเป็นว่าราคาดีมากต้อง
ทุกคนดู
เบอร์ 00 คนนี้
ขอโทษลูกค้าแล้วขอโทษลูกค้า
อันนี้
อันนี้ 00
อีกที่สั่งไปก่อนหน้า
00
คนขาวมาก
นี้ ขังมากขาวแบบว่า
01
เดินมา 50 เมตรผ่องมาก
01
02 03 ค่ะ
อันนี้
3 0 4
04ก็มีหรอ
04 ต้องแกะต้องแกะก่อน
04 มี04
04แกะได้เลยจ้ะ
แกะให้หน่อย
แกให้มา
มี
แกะหน่อย
แต่เฟิร์นชอบว่าเวลามันใช้แล้วมันหน้ามันออร่า
คือมัน เขาเรียกว่าอะไร
มันฉ่ำ
อืม
มันทำมาสำหรับทุกคนเลย
เออ
บางคนบาง cushion บางรุ่นเนาะถ้าหน้าไม่ขาวตามแบรนด์เขาอ่ะมันก็ใช้ไม่ได้แต่ว่าอันนี้คือเขาสั่งทำให้แบบเหมาะกับทุกผิวเลย
อืม ขอบคุณค่ะ
แต่อันนี้คือรถที่มี04นะเพราะเป็นเข้มสีผิวคนไทยสีผิวคล้ำใช้ได้เลย cushion จริงๆ
ใช่ เออเออว่ะเพิ่งเห็น
อืม
หาสีนี้ยากมากนะคะ
แล้วก็ 05
ใช
สีเข้มแบบนี้
่ค่ะ
เป็นไปไม่ได้เลย
นาตี้ซูมเท่าไหร่ครับ
ใช่ ก็ใช้ทุกวัน
ใช้ทุกวันด้วยหน้าเงา
ใช้ทุกวันบิ๊กใช้ทุก
ลูกแก้ว 05อยู่
มาก
วันไหม
ไหนวะ
ผมใช้ทุกวันครับ
ทุกวันเบสใช้ทุกวันไหม
ทุกวันเลยค่ะ
ทุกวัน
00 01 02 03 04
ใช้ทุกวัน ไม่มีห้าว
ตอนนี้ 1,500 ออเดอร์
แล้ว
เย้
แล้ว
คือมีลูกค้า ใช่มีลูกค้าตุนบางเทียบดูเป็น10ตลับเลย ไม่ดอกไม่เป็นค่ะจริงจริงจริง
ไม่เหลืองไม่เปลี่ยนสีนะ
ไม่
จริงทุกคน
แล้วไม่ไหลไม่ยืดไม่หยือนะ ภาษาอีสานคือมันบ่หยือ
อ่า ว่าหยือ
ใช้แล้วไม่เป็นแม่มดจำได้ไหม
อ๋อเออใช่
เห็นไหม
ใช้แล้วหน้าเราจะไม่เป็นแม่มด
ใช
แม่
แม่มด่คืออะไร
คือมันเป็นคราบเป็นเกาะเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือหน้าคือเคยแบบว่าเห็นคนแบบแต่งหน้าแล้วไปเล่นออกกำลังกายไหม
เราเป็นว่าแม่มดคืออะไร
เออเออ
ยา
แล้วน้ำมันแบบ
เออมันหยามันหยือ
มันหยามันหยาไหม เออล่ะ
ใช้หนึ่งเบอร์สำหรับสีผิวตัวเองก็ได้แล้วก็ใช้เบอร์ที่ขาวกว่าเป็นไฮไลท์ใช้เบอร์ที่เข้มกว่าเป็น
ใช่ เป็นรองพื้น
อีก30 วิอีก
เป็น
shading
30 วิ
shading
ซูมให้หน่อยครับนัตตี้
ได้รีบกดนะทุกคนเดี๋ยวโปรจะไปแล้วนะรีบกดนะ
ก็เขาก็แต่งหน้าให้บอยประจำเขาก็รู้จักไง
ใช่
ห้าเบอร์ไงห้าเบอร์ห้าเบอร์
ได้ราคานี้รีวิวให้แก้วด้วยนะ
ใช
เอ่ อ
ใช่ราคานี้เฉพาะในไลฟ์นี้เลย
ทุกคนได้ราคานี้ไปฝากรีวิวให้น้องลูกแก้วด้วยนะคะ
ใช
ตอนนี้จะ 670,000เอ6.7
่
ล้านแล้ว
เฮ้
อืม โอ้ยเอาให้ถึง6 ล้าน
ตอนนี้
7เลยเหรออ๋อถึงยัง
จะ 2,000
เจ็ดเจ็ดแล้วโอ้โ
ถึงแล้ว
เย้
ห
ถึง
มา
กี่บ้านเนี่ยกี่
แล้ว
ซูมออก
บ้านเนี่ย
2,000 บ้าน
ซูมออก
เลิ
2,000
2,000 บ้าน
ศ
ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องคิด
เลิศมากคุณอา
คือการที่แบบว่าสินค้ามันน่าใช้ไม่ต้องคิดมากไง
เออ
เออ
พอพูดปุ๊บคนกัดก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 ด
คนกดรัวเลยอ่ะ
มันจะเล่นแสงสวยตัวเนี้ยเล่นแสงกระทบโดนน้ำยิ่งผ่องโดนน้ำยิ่งใบอ่ะ
แต่ มันเป็นนี่แหมมันเป็น cushion หน้าเงาแหมพี่น้องมันเป็น cushion หน้าเงา
จริงๆอ่ะ
แต่
กดไปแล้ว3,000บ้านเหลือรอชำระ
ต้องรีบชำระเดี๋ยวแก้วจะ
ให้เวลาหน่อยให้เวลา
อ๋อ
เอาราคา
ชำระ
ทุกคน
นี้ลง
ตอนนี้ให้เวลาชำระตอน
ถ่าย
ต้อง
นี้นะ
รูปรอไหม
ชำระ
ถ่าย
ถ่าย
ไม่
รูปรอ
รูปรอ
อย่างนั้น
ได้ค่ะ
อ่ะระหว่างรอชำระ
ไม่ได้ราคานี้
นาตีถ่ายรูปหน่อยเนี่ย
ถ่ายรูปหน่อยฉันอยากได้ภาพประวัติศาสตร์
ได้ได้
เอ้ย
เหรอ
เปรี้ยวถ่ายรูปให้หน่อยจ้ะ
มา
ภาพประวัติศาสตร์
น้อง
เอามุมนี้ไหม
อ๋อน้องเบนใช่ไหมจ๊ะ
ใกล้ๆเลยนะคะใกล้ๆกล้องหลักเลย
และหล่อมาก
หล่อดูหล่อมาก
หล่อมาก
เออ
หล่อเท่เวอร์
<coughs> นี่นะครับผม
โอเคครับ
<laughs>
พี่เฟิร์นเราก็รู้จักกันมานานแล้วเนาะ
จ๋า รู้นาน
พี่เฟิร์นหิวข้าวไหม
ไปกินอะไรก่อนไหม
ไปกินอะไรกับพี่เฟิร์น
อุ้ยเธอ6.8 ล้านมาแน่
<laughs>
6.8 ล้านมาแน่
ผมขอตั้งตรงนี้ดีๆก่อนนะครับ
ทุกคนยังมีโอกาสกดตะกร้าอยู่นะคะดังนั้น
กล่องมันไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่เหรอ แป๊บนึงนะครับ
คิดว่าราคาถูกมากๆแล้วก็ใช้ดีมากๆชอบตรงที่ว่ามันทาแล้วมันเงา
สักครู่ please โอเค
อย่าลืม
ใช่ค่ะมันผ่อง
มัน วาว
กดยืนยันตอนนี้ถ้าไม่กดยืนยันตอนนี้มันจะเด้ง
พร้อมแล้วครับ
มา
กลับมาเป็นราคาเดิมนะ
ไม่เอาโทรศัพท์นะไม่ติดตรงนี้นะโอเค
ชำระเงินได้เลยนะคะ
ต้องมองอันไหนคะ กล้องข้างบนใช่ไหมคะ
กล้องพี่แก้วก็นี่ไหม
ถ้าไม่ชำระเงินตอนนี้จะ
โอเคค่ะเอา
มาใกล้มาใกล้
เด้งกลับมาเป็นราคาเดิมนะ
กล้องน้องแอร์นะ
พี่เข้ามา
คะ
เออมาใกล้มันจะได้เห็น
รีบเลยเหลือเวลาอีก
ไม่หมดนานแล้ว
ไม่ให้กดชำระเงินไงเหลือเวลาชำระเงินอีก
โอเค 1 นาทีค่ะ
กล้องผมหน่อย
ไม่งั้นราคา
1นาทีค่ะ
ผมกล้องหน่อย
เดิมนะคะ ไม่งั้นราคาจะเพิ่มขึ้นเป็น 11,900 บาทนะคะ